สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสวนกล้วยของเรานะครับ หลังจากที่ผมนั้นได้ถ่ายคลิปลงไปเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า สามเดือนที่แล้วต้นขนาดไหนแล้วก็สามเดือนถัดมานะครับนี่กำลังรดน้ำเลย นะครับกำลังให้น้ำ นะครับนี่ ตอนนี้ต้น นี่ครับผมให้เป็นระบบน้ำหยดสปริงเกอร์เล็กนะครับ สามเดือนถัดมานะครับ เดี๋ยวมีคลิปเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับโอ้ก็ ก็น่าจะโตขึ้นอยู่นะพี่ๆเนาะ <laughs> น้องก็ดูคลิปเก่าๆโอ้เปรียบเทียบเขาก็โตขึ้น พอสมควรอยู่นะครับสำหรับสวนกล้วยของเรา นะครับที่ถ่ายให้ดูไป เมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับก็มีไม่กี่แถวนะครับนี่ครับก็ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับใบยังเขียว ตอนนี้จะเริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับก็ แต่ว่า ใบก็ยัง เขียวชุ่มชื้นดีอยู่นะครับไม่ไม่ ไม่แห้งไม่เหี่ยวเพราะว่าเรามีระบบน้ำให้เขานะครับตอนนี้ก็ถือว่า อ่า น่าจะไม่ตายเนาะกลัวช่วงแล้งเนี่ยกลัวน้ำไม่พอเนาะแต่ว่าก็เตรียมระบบไว้ วางแผนไว้พอสมควรนี่นะครับโอ้โหตอนนี้ก็น่าจะโตขึ้นอยู่เนาะพี่ๆเนาะอ่านี่ก็ลองปลูกนะครับกล้วยหอมทองของเรานะครับแต่ก็จะมีน้ำว้า แซมแทรกบ้างบางส่วนนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนกล้วยหอมทองของเรา ช่วงเย็นๆนะครับหลังเลิกงานก็ มาให้น้ำนะครับ มารดน้ำต้นกล้วยของเรา นะครับก็ อาจจะยังไม่โตมากนะครับไม่ได้โตมาก นะครับเหมือนสวน พี่ๆที่ทำในเชิงพาณิชย์มากนะครับ <laughs> หญ้าก็เยอะหน่อยนะครับได้มาเฉพาะวันหยุดนะครับที่จะต้องมาตัด ในช่วงอันนั้นก็รกหน่อยนะครับก็เป็น แบบธรรมชาตินะพี่ๆนะ <laughs> นะครับอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับนี่ครับต้นเล็กๆของเราก็เริ่ม กำลังแทงหน่อนะครับแต่ละแถวนะครับไม่ได้ปลูกพร้อมกันด้วยนะครับทยอยปลูกเรื่อยๆอันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ พี่ๆได้ชมกันเนาะอ่าสวนกล้วยของเรานะครับเปรียบเทียบกับ อ่าสามเดือนที่แล้วนะครับก็โตขึ้นอยู่นิดนึงนะครับ